เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้า ที่ค้าขายตามตลาดนัด หรือว่าพี่ๆที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือแม้แต่คุณลุงคุณป้าที่ อาจจะอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ ยังไม่ได้ทำงาน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็จะเป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ เหรียญไหนมีราคา เหรียญไหนไม่มีราคา หรือว่าบางเหรียญที่มีแนวโน้ม ราคาจะสูงครูโด่งจะนำข้อมูลที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม เข้ามาพูดมาคุยนะครับ เพราะว่าครูโด่งก็มีความเชื่อหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย ประเทศไทยนะครับ มีคนทั้งหมด เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะครับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบ เจ็ด ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน ก็อยู่ที่ราวๆเนี่ย หกสิบ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะครับครูโด่งก็เชื่อว่าหลายคนไม่ทราบว่าบางทีมีเหรียญอยู่ในมือแล้วไม่ทราบว่าเหรียญนั้นมีมูลค่าครูโด่งจะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญสิบ บาทอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศ ซึ่งเหรียญนี้พศนี้ต้องบอกว่า ใครมีพศนี้ดูพศเดียวนะครับ จับให้มั่นกำให้ดีเลย เพราะว่าเหรียญสิบ บาทพศนี้เท่าที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสม ราคากำลังเริ่มขยับขึ้นอยู่ทุกวันนะครับครูโด่งเห็นแล้วเออเฮ้ยมันเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้อง โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้า เผลอขายไปก่อนยิ่งคนไม่รู้นี่โหใช้ไปนี่เสียดายแย่เลย เดี๋ยวเข้ามาดูข้อมูลเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับเป็นเหรียญสิบ บาทในหลวงรัชกาลที่เก้าพระเศียรเหล็ก เหรียญนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบส อง เหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ ครูโด่งเคยทำคลิปไป เมื่อเฉลี่ยแล้วเมื่อตอนต้นปีที่แล้วสิเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับช่วง ใหม่ๆที่เหรียญราคายังไม่มีก็แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเก็บ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ สี่ ลำดับหนึ่งลำดับสองลำดับสามเนี่ยราคาก็สูงไปแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับ จากสมัยก่อนนะครับราคาอยู่เพียงแค่สิบห้าบาท ต่อหนึ่งเหรียญนะครับก็คือจากหน้าเหรียญบวกไปห้า ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมเป็นสิบห้าบาทแต่ปัจจุบัน ที่มีการซื้อขายเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับเหรียญหนึ่งสามสิบบาทสี่สิบบาทเริ่มมีแล้วนะครับห้าสิบบาทถ้าเหรียญสวยๆหน่อยก็เริ่มมีแล้ว เพราะฉะนั้น ครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พูดถึง สี่สิบเอ็ด นะครับราคาเฉลี่ยแล้วหนึ่งร้อยบาท เหรียญพอราคาสูงคนเขาก็จะขยับมาเล่นอีกหนึ่งพศ ลำดับต่อมานั่นก็คือปี สี่สิบสอง สี่สิบสอง เหรียญสิบ บาทนะครับผลิตออกมาหนึ่งล้านหน่อยๆเนี่ยถ้าระยะเวลาผ่านมาหรือว่า เท่าที่เห็นในในระบบหมุนเวียนจะไม่พบแล้วนะครับ ผลิตออกมาขนาดนี้หายในระบบบ้างถูกเรียกเก็บไปบ้าง ครูโด่งบอกได้เลยเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ราคากำลังขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าแนะนำนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้การให้การจ่ายเด็ดขาดสำหรับเหรียญพศนี้เพราะราคาขยับขึ้นทุกวันคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ